นาวาร์เรเต้ลั่น ศึกษานูเญซ หก เดือน มั่นใจใช่คู่ชกที่รอคอย เปิดศึกเม็กซิกัน รวมแชมป์ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ โดยล่าสุดนั้น เอมานูเอล นาวาร์เรเต แชมป์โลก WBO ในรุ่นซูเปอร์เฟเธอร์เวท หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ชาวเม็กซิโกยอมรับใช้เวลาศึกษาฟอร์มของเอดูอาร์โด ซูกา นูเญซ นานถึง หก เดือน และมั่นใจตั้งแต่แรกว่านี่คือคู่ชกที่เขาต้องการเจอมากที่สุด บนเส้นทางการรวมเข็มขัดแชมป์โลก นาวาร์เรเต้ในวัย สามสิบ ปี เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบเก้า ครั้ง ชนะน็อก สามสิบเอ็ด ครั้ง เขาแพ้ สอง ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้ง เตรียมขึ้นชกไฟต์รวมแชมป์กับทางนูเญซ แชมป์โลก IBF เจ้าของสถิติการชกชนะ สามสิบ ครั้ง ชนะน็อก ยี่สิบแปด ครั้ง เขาแพ้ หนึ่ง ครั้งในศึก DAZN วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ที่ดีเซิร์ตไดมอนด์อารีนาเมืองเกนเดล รัฐแอริโซนา ประเทศสหรัฐอเมริกา ก่อนหน้านี้นาวาร์เรเต้แสดงความชัดเจนอย่างมากว่าต้องการไฟต์นี้ โดยเดินทางไปนั่งชมข้างเวทีในไฟต์ที่นูเญซเอาชนะคริสโตเฟอร์ดิอาซเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ก่อนจะขึ้นเวทีเผชิญหน้ากันทันที หลังจบการแข่งขัน กลายเป็นสัญญาณชัดเจนถึงไฟต์รวมเข็มขัดระหว่างสองนักชกเม็กซิกัน ผมตื่นเต้นกับไฟต์นี้มาก เป้าหมายหลักคือการรวมแชมป์ และผมดีใจที่มันเริ่มต้นกับนูเญซ ผมศึกษาฟอร์มเขามาประมาณ หก เดือน และรู้เลยว่าเขาคือคนที่ผมอยากชกด้วยเป็นรายต่อไป นาวาร์เรเต้กล่าว ไฟต์ดังกล่าวเกิดขึ้นได้เนื่องจากสถานการณ์ของนาวาร์เรเต้เริ่มคลี่คลาย จากปัญหาไฟต์ค้างคากับทางชาลีซัวเรส นักชกฟิลิปปินส์ซึ่งเคยขึ้นชกกันเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้ว แต่ถูกเปลี่ยนผลการแข่งขันเป็นไม่มีผล No Contest ภายหลังการอุทธรณ์และ WBO สั่งให้มีการรีแมตช์อย่างไรก็ตามล่าสุดสามารถตกลงเงื่อนไขได้สำเร็จทำให้นาวาร์เรเต้ได้รับไฟเขียวจาก WBO ให้เดินหน้าชกไฟต์รวมแชมป์กับนูเญซแทน ผมต้องขอบคุณซัวเรสและทีมงานที่เปิดทางให้ไฟต์นี้เกิดขึ้น นี่คือธุรกิจเขามีสิทธิ์เรียกร้องรีแมตช์ทันที แต่ก็ยอมหลีกทางให้ก่อน ผมยังเป็นหนี้รีแมตช์เขา และจะต้องสะสางให้เรียบร้อยหลังจากนี้ นาวาร์เรเต้กล่าวเสริม การชกครั้งนี้ถือเป็นไฟต์รวมแชมป์โลกครั้งแรกของนาวาร์เรเต้ หลังจากอยู่บนเวทีแชมป์โลกมานาน เจ็ด ปี ผ่านการครองแชมป์โลกมาแล้ว สี่ พิกัดรุ่น คือรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ปอนด์ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปอนด์ หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ และเคยท้าชิง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ แต่ไม่เคยมีโอกาสรวมเข็มขัดมาก่อน สำหรับทางนาวาร์เรเต้คว้าแชมป์ WBO ในรุ่น หนึ่งร้อยสามสิบ ปอนด์ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และป้องกันแชมป์โลกมาแล้ว สี่ ครั้ง โดยหนึ่งในชัยชนะสำคัญคือการน็อกออสการ์วันเดสในไฟต์รีแมตช์เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสี่ ผมไม่เคยเลิกคิดถึงเป้าหมายการเป็นแชมป์โลกไร้พ่ายรวมเข็มขัด ไฟต์นี้คือก้าวแรกที่สำคัญ และผมพร้อมแล้ว แชมป์โลกชาวเม็กซิโกกล่าวทิ้งท้ายนั่นเอง
เอาละครับ ช่วงท้ายใครที่ต้องการกางเกงมวยไทยแท้ พร้อมส่งจากไทย เอาไว้ใส่ซ้อมมวยไทย ใส่ออกกำลังกาย หรือเล่นกีฬาได้หมด เป็นของที่ระลึกก็ได้ เนื้อผ้าดีมาก ใส่สบาย ระบายอากาศดี มียางยืดที่เอว มีทั้งขนาดผู้ใหญ่และเด็ก ไซส์ผู้ใหญ่ S ถึง เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล สนใจกางเกงมวย จิ้มแท็กสินค้าใต้คลิปได้เลยครับ